แล้วก็เส้นข้างในนี้นะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็เห็นก่อนนะครับ มาตรงเส้นนี้อีกเส้นหนึ่ง Space Bar เพื่อคำสั่ง Match Property นะครับ คลิกไฮไลท์ คลิกที่เส้นต้นฉบับแล้วมาคลิกจุดนี้นะครับ แล้วกด Escape เพื่อปลดจากการเลือกนะครับ เราก็จะได้รูปภาพฉายเป็น ISOMETRIC แล้วนะครับเพื่อน จากนั้นนะครับเพื่อนๆให้เรา Copy ตัวหนังสือจากตรงนี้มานะครับ โดยใช้คำสั่งคลิกไฮไลท์และใช้คำสั่ง Copy พิมพ์ CO Space Bar คลิกซ้ายในจุดใกล้ๆนะครับ แล้วกด F8 ออกนะครับ เพื่อที่จะมาวางไว้ง่ายๆ แล้วก็คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับเพื่อนๆเราทำการดับเบิลคลิกที่ตัวหนังสือที่เราได้ Copy มานะครับ ก็จะเกิดกล่องขึ้นมานะครับ ให้เราเป็นพิมพ์ ISOMETRIC นะครับ พิมพ์ตัวใหญ่นะครับ ISOMETRIC แล้วกดโอเคครับ แล้วทำการปรับแต่งนะครับ ด้วยคำสั่ง move นะครับ พิมพ์ M Space Bar คลิกที่ตัวหนังสือเมื่อสักครู่ แล้วก็มาปรับวางให้เหมาะสมแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็จะได้รูป ISOMETRIC แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเขียนรูปภาพฉาย ISOMETRIC นะครับ จากรูป front รูปแปลนและรูป side มารวมกันนะครับ โดยที่รูป front ก็คืออยู่ด้านตัวของเอียงของ ISOMETRIC ส่วนรูปแปลนก็จะอยู่ด้านบน ส่วนรูป side ก็อยู่ด้านข้าง ก็สามารถที่จะทำเขียนรูป ISOMETRIC ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ